ทีนี้เราจะมาแต่งชิ้นกระโปรงกางเกงชิ้นหลังกันต่อนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะก็ให้ มาร์กตำแหน่งซิปหลังใหม่นะคะ โดยที่ เราจะวัดจากเส้นกลางหลังออกมา1เซนนะคะ จะเห็นว่ามันจะต่างกับของเดิมไม่มากนักนะคะอันนี้แต่เราก็มาร์กเอาไว้นิดหนึ่งเนาะจากนั้น เราก็ มาวัดเส้นเป้าบ้างเส้นเป้านี้นะเราจะใช้ขนาดเดียวกับของชิ้นหน้านะคะคือวัดจากเส้นเอวลงมา 32.5 เซน จากนั้นก็ตีเส้นตรงยื่นออกมาเป็นเส้นเป้าหลังนะคะ เส้นเป้าหลังนะของ กระโปรงกางเกงตัวนี้นะคะจะอยู่ที่12เซนนะคะก็วัดจากเส้นกลางหลังออกมา12เซนนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมามาร์กตำแหน่ง ช่วง เป้าที่เราจะวัดตรงนี้บ้างนะคะเวลาครูจะดูว่าเส้นเบนตรงนี้ค่ะอยู่ที่ตำแหน่งไหนเนี่ยครูก็จะคำนวณโดยใช้เส้นเป้าเดิมนะคะกับของข้างหน้าซึ่งของข้างหน้าตอนนั้นเนี่ยเราคำนวณเป้าโดยใช้สูตร64หาร2ลบ6เอาไว้เนาะมาเราก็จะได้อยู่ที่26เซนนะคะ ก็มาร์กไว้26เซน26หาร3นะคะก็จะได้อยู่ที่ 8.6 ก็วัดจากเส้นนี้ย้อนกลับขึ้นมา 8.6 มาร์กเอาไว้ จากนั้น ให้ขีดเส้นจากเส้นซิปบนนะคะที่เราขยับออกมานี้นะให้มาชนกับเส้นนี้นะคะ ที่เป็นจุดตัดของตำแหน่งของ เส้นกลางหลังอันนี้นะ อันนี้เราก็จะได้มาเป็นตำแหน่งของ ซิปกลางหลัง นะคะตรงส่วนนี้ นะจากนั้นค่ะเราก็จะทำการโค้งเส้นตรงส่วนนี้นะมาชนกัน ในบางคนนะคะไม่แน่ใจว่าจะแต่งยังไงดีนะบางคนนะคะ วิธีการแต่งเป้านะคะ แบบ ฉบับของครูนะส่วนใหญ่แล้วครูก็จะใช้วิธี ขีดเส้นตรงยื่นออกมาแบบนี้ จากนั้นครูก็จะเอาไม้บรรทัดวางตั้งฉาก วิธีการทำเหมือนกับ การแต่งกางเกงทั่วไปนะ ขีดเส้นตั้งฉากออกมาแบบนี้ ให้ชนกับมุมนะคะ จากนั้นน่ะเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งของตรงส่วนนี้ออกมา อย่างตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ9เซนก็คือ 4.5 เนาะมา ครูก็จะวัดให้มันเลื่อนขึ้นมาหน่อยนึงนะ อาจจะขึ้นมาประมาณครึ่งเซนก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ตัวนี้เป็น พวกกางเกงที่เป็นพวกเป้าสั้นๆนะคะพวกกางเกงทั่วไปเนี่ยเราอาจจะขยับขึ้นมาแค่ 2-3 มิลนะคะ แต่เพราะด้วยตัวเนี้ยนะมันเป็นเป้าที่ค่อนข้างยื่นมากๆนะคะ เราก็เลยจะ ยื่น ขยับตรงนี้ให้กลับขึ้นมาหน่อยหนึ่งคืออย่างน้อยๆคือเราจะไม่กินวกกลับเข้าไปฝั่งนี้เพราะมันจะควักไป แต่ถ้าเกิดว่าเราให้มันข้ามมาฝั่งที่เป็นด้านนอกเนี่ยค่ะนะก็จะปลอดภัยกว่า ดังนั้นครูก็จะแนะนำว่าให้ขยับจากตรงนี้ยื่นออกมาประมาณ 0.5 ถึง 0.7 นะจากเส้นที่เราแบ่งครึ่งนี้นะ กลับขึ้นมานะคะสำหรับเป้าที่ยื่นมากๆแบบนี้นะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าของใครนะเวลาแต่งเป้าแล้วกลัวว่ามันไม่ผ่านนะคะก็สามารถใช้วิธีการคำนวณแบบนี้ได้นะจากนั้น คุณก็ใช้มือแต่งก็ได้หรือเอาไม้โค้งแต่งก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวในครัวเป็นคนที่ชอบใช้มือในการ กะคร่าวๆมากกว่านะ ในตอนแรก แล้วครูก็ค่อยเอา ไม้โค้งเนี่ยมาช่วยดูอีกทีหนึ่ง แต่งเส้นให้โค้งสวยนะคะ แบบนี้ จากตรงส่วนนี้นะ เราก็ วัดจากเส้นกลาง หลังอันนี้ออกมา 26 เซนเท่ากับขนาดของ สะโพกชิ้นหลังนะมาร์กเอาไว้นิดนึงก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะตีเป็นเส้นตรงยาวลงมานะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะตีเส้นนี้นะเราก็มาดูเส้นเอวกันบ้าง ตัวที่เป็นกระโปรงกางเกงชิ้นหน้ามีการขยับเอวออกไอ้ตัวนี้ก็ต้องมีการขยับเอวออกเช่นกันแต่ตัวเนี้ยมันมีขนาดเกล็ดอะค่ะที่เหลือมาจากการตัดตัวเสื้อตรงนี้อยู่ประมาณเซนหนึ่ง ในคลิปนี้อะค่ะครูอยากจะได้เกล็ด ขนาด2เซน2อัน นะ2เซน2อัน ดังนั้นเราก็มาคำนวณนี้นิดนึง เดิมที่ถ้าเป็นขนาดเดิมนะคะที่เราใช้อยู่ตัวนี้มันจะมีขนาดอยู่ที่ 21.4 นี่ 21.4 เนื่องจากตัวนี้มีการขยับตัวออกมาเล็กน้อยนะ ก็จะมีการยื่นออกมาเล็กน้อยแบบนี้ปึ๊บมา ยื่นออกมานิดนึงแล้วนะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มเกล็ดเข้ามาค่ะ เพราะว่าครูอยากจะได้เกล็ด2อัน อันละ2เซนรวมเป็น4 ตอนนี้มีอยู่แล้ว1แสดงว่าเราจะยื่นเกล็ดตรงนี้ออกมา สำหรับไว้ใช้งานเนาะอีก3เซนถูกไหมคะแล้วก็ mark ไว้3เซน อยู่ที่ตำแหน่งนี้3เซน ทีนี้เราก็จะเอาตัวเนี้ย1กับ3บวกกันเป็น4นะเป็น4นะแล้วเราเอามาแชร์นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย นะครูก็จะมาวัดดูเลย นะตอนนี้ขนาดเส้นเอวมันอยู่ที่ตำแหน่งนี้เนาะมา21อันนี้ครูแบ่งครึ่งเลย นะครูก็เอาครึ่งหนึ่ง เอาเป็น เศษๆแล้วกันอ่ะ 21.5 แทบจะเป็นเส้นเดิมเอาเส้นเดิมเลยก็ได้นะคะ หรือว่าตีข้างๆกันก็ได้ทางครูจะให้เป็นแบ่งครึ่งเป๊ะๆไปครูก็เลยจะเป็น21นะแบบนี้ ตีเส้นตรงยาวลงมานะ21ครูตอนนี้ใช้อยู่ที่10เซนจากนั้นก็ วัดออกซ้ายขวา ข้างละ1เซนเป็น2เซนนะ2เซนนะ จากนั้น เราก็จะใช้ไม้บรรทัดเนี่ย มาวัดตำแหน่งนี้ให้มันเลื่อนออกมาค่ะ อันนี้ครูก็จะวัดเลื่อนออกมา3เซนครึ่งวิธีการแต่งแบบเดียวกับกระโปรง นะพวกกระโปรงพวกกางเกงทั่วไปเราจะวัดออกมา3เซนครึ่งเนาะ ตัวนี้เราก็จะ เอาอีก2เซนก็คือเป็นเกล็ดที่2นี้ จากนั้นเราก็ขีดเส้นตรงยาวลงมาค่ะ เส้นตรงนี้ถ้านึกไม่ออกอยู่ตรงไหนก็มาร์กเส้นหน่อยหนึ่ง นะจากนั้นก็ ขีดเส้นตรงยาวลงมา ทีนี้เราก็จะวัดจากเส้นเอวอันนี้ลงมาค่ะเท่ากับของชิ้นหน้าตอนนั้นเราบอกว่าเอวลงมาเนาะ12เซนนะคะ ของเกตทั่วไปเราก็จะ mark 12เซนตัวนี้ในขณะที่อันที่2เราก็จะวัดลงมา7เซนเป็นอันที่2ตัวนี้ จากนั้นเราก็จะ ขีดเส้นชน แบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็ให้เราทำการ ขีดเส้นตรงของกางเกงตัวนี้นะคะ ยาวลงมาเลยค่ะ นะ ขนาดความยาวก็เท่ากับของชิ้นหน้านะคะ นี่กูจะมาร์กไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวกูจะได้ไปใช้กับตรงส่วนที่เป็นปลายกระดาษ ตรงส่วนเส้นจากตรงนี้อะค่ะ ที่เราจะตัดแยกแทรกกระดาษเนี่ยไม่ต้องเป๊ะมากนะคะ แต่ให้มันเป็นเส้นตรงก็พอ มันอาจจะเบี้ยวได้นิดหน่อย เพราะว่ายังไงเราจะตัดแยกอยู่แล้วนะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เพราะนั้นเราก็เลยไม่ต้องยึดมากนะ ตรงตำแหน่งนี้ก็คือเพี้ยนนิดหน่อยได้ จากนั้นเราก็ทำการใช้สายวัดวัดค่ะ ขนาดความยาวเท่ากับขนาดเดิมนะคะของ ตัว ก่อนหน้านี้เนาะ ตอนนั้นเราบอกว่าเอาเอวถึงชายประมาณ 90 เซนนะคะ อันนั้นตัวนี้เราก็จะทำแบบเดียวกัน เราก็ใช้สายวัดค่ะ แตะลงบนเส้นเอวแบบนี้นะ แล้วจากนั้นก็ ลากสายวัดยาวลงมา จนได้ขนาดความยาวที่ต้องการ มาร์กตำแหน่งของสะโพก นะคะเอาไว้หน่อยนึงนะก็ใช้เส้นกลางหลังเนี่ยค่ะที่เรายื่นออกมาเนี่ย26 เซนเนาะก็ mark เอาไว้26 เซนเราจะได้รู้ว่าเราจะแต่งความบานของ ตัวกระโปรงกางเกงอันนี้ไว้ที่เท่าไหร่นะเราก็จะ mark ไว้ที่ตำแหน่งนี้จากนั้นก็ให้ ทำการตัดแยกแทรกกระดาษค่ะตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้ตัวนี้ทำแบบเดิมกับตัวกระโปรงกางเกงชิ้นหน้านะคะ อันนี้เราก็ทำการแทรกกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนๆแล้วนะเราก็มาลองเช็คความบานของปลายขากางเกงกัน สักเล็กน้อยนะคะก่อนที่เราจะทำการติดสกอตเทปเพื่อดูขนาดของปลายขา เนื่องจาก ขากางเกงของชิ้นหน้าเราทำเอาไว้อยู่ที่58 เซนซึ่ง มีเป้าที่เล็กกว่า ชิ้นหลังอยู่ประมาณ3 เซนเนาะดังนั้นเนี่ยชิ้นหลังตัวนี้นะคะตามหลักแล้วก็ควรจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าชิ้นหน้าประมาณ3 เซนนะคะ หรืออาจจะ มากกว่านั้นเล็กน้อยเพราะเนื่องจากเรามันมีก้นอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือกเพิ่มขนาดของมันนะมากกว่านี้ได้สมมติว่าขนาดของมันตอนนี้อยู่ที่ 58 เซนก็คือของชิ้นหน้าเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้ 58 เซนนะคะ เราก็เลยจะเพิ่มความบานให้กับปลายขากางเกงตัวนี้อีกสัก 3 เซนนะคะ ก็คือ 61 ตัวนี้หรือว่าเราอาจจะเอาเป็น 62 ก็ได้นะคะ 61 62 ก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบนะ ทีนี้ เมื่อเราเห็นว่าปลายขาตรงเนี้ยเราสามารถเอามาใช้แบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็ ทำการติดสกอตเทปนะคะ ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการแต่ง ตะเข็บข้างกันนะคะ ทีนี้ครูก็จะทำการแต่งเส้น จากปลายขาขึ้นมานะคะ ให้ชนกับเส้นสะโพกเหมือนเดิมเนาะ ผู้เรียนนะคะ อาจจะเลือกแต่งให้มันบานออกมาตามความชอบนะคะ มากกว่าปกติคือครูจะใช้ให้มันมากกว่า ขนาดเป้าที่มันเกินกันอยู่3 เซนคือตรงนี้อะค่ะครูก็จะให้มันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ ตอนนี้ของครูก็เลยจะใช้ขนาดรวมอยู่ที่ประมาณ 62 เซนนะคะ ตรงส่วนปลายขาข้างหลังนะ จากนั้นเราก็จะขีดเส้น ตรงไล่ขึ้นมาผ่านตำแหน่งที่เป็นสะโพกไปเลยนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะขีดยาวมาจนถึงตำแหน่งของเส้นเอวค่ะ อันนี้ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้โค้งแต่ง เพื่อให้รับกับตำแหน่งที่เราขยายเอาไว้ แบบนี้ จากนี้นะคะเราให้เรานำแพทเทิร์นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังของกระโปรงกางเกงมาประกอบตะเข็บข้างเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อแต่ง รอยต่อ ช่วงต่อใต้ทรงนะคะ